มินิน
ดูให้ดูเต็มเต็ม ให้ดูเต็มเต็ม นี่ใส่ปืนแบบนี้เลยนี่ตรงนี้หมุนได้ด้วย นี่ปืนกลหมุนได้
อย่าตาย
โอ้นี่เลือดมันเป็นสีม่วง โอ้ยลูกสูบหมุนออกมาอีกด้วยโอ้ยไม่
ไม่ผมไม่ทำลูกสมุน
โอ้ยตายแล้วตายแล้วไม่โอ้ยโอ้โหเต้นอีกแล้วเต้นอีกแล้วโอ้ย
มินินฟินเฟอร์
สวัสดีครับเพื่อนๆ
สวัสดีครับเพื่อนวันนี้อยู่กับช่องมินินฟินเฟอร์ครับวันนี้เราอยู่กันที่โลตัสนะครับเรากำลังจะมาเล่น เกมกันนั่นเองว้าว
วันนี้มินินเขาจะมาเล่นเกมโลตัสนะนี่โซนเกมนี้เลยเนี่ยอยู่ในโลตัสโลตัส เฮ้ยมินินนี่เกมเนี้ยเครื่องนี้
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องมินินฟินเฟอร์ด้วยครับบ๊ายบาย
เกมปืนกล นี่แบบนี้เลยเกมปืนกล ด่านไหนมินินเอาด่านอื่นมั่ง เอ้ยไอ้ด่านนี้เคยเล่นยังอุ้ยโอ้โหมีแบบรถถังมีนี้ด้วย โอ้ยมีตัวนี้ด้วยอ่ะ
Evil Spring เหรอ
โอ้โหดูเสียงมาแล้ว โอ้โหนี่ยิงสัตว์ประหลาดในเมืองอ่ะ โอ้โหจอใหญ่จอใหญ่ โอ้ยนี่สัตว์ประหลาดมันออกมาในเมืองกันนะครับนี่เยอะมาก
ผมสามารถยิงได้หลายแบบ
โอ้โหนี่สัตว์ประหลาดหลายแบบเลยใช่ไหม
ผมยิงได้หลายแบบเหมือนช่องทาง
โอ้โหนี่ปืนขยับได้นี่ใส่ได้แบบนี้เลยเนี่ยเห็นไหม โอ้ยดูให้ดูเต็มเต็ม ให้ดูเต็มเต็ม นี่ใส่ปืนแบบนี้เลยนี่ตรงนี้หมุนได้ด้วย นี่ปืนกลหมุนได้ โอ้โหแจมแจม นี่ดูมินินเนี่ยลุยลุยลุย
ไม่มีเลือด ไม่มีเลือด เหลือตั้ง 2 นาทีเลย
ตอนนี้ผ่านมา 2 นาทีครึ่งแล้ว
เหลือตั้ง2
เหลืออีก2 นาทีครึ่ง
โอ้ย ใช้เวลาเยอะมากเลย
สัตว์ประหลาดก็เยอะมากเหมือนกันเนี่ยโอ้โหออกมาเต็มเลย
ตัวนี้ตีไม่หยุดเลยก็ต้องฆ่ามัน
โอ้ยแต่สัตว์ประหลาดมันตัวมันน่ารักนะเนี่ยไม่น่าไปยิงมันเลยนะเนี่ยฮะสงสารมัน
โอเค
<laughs> นี่อย่างไม่นี่เขาบอกว่าวันนี้ขอให้ตรงเนี้ยแต้มเป็น1,000ไปเลยใช่ไหม มาลุ้นกันมาลุ้นกัน
น่าจะไม่ถึงแต่ผมก็ทำให้ดีที่สุด
อ๋อไม่ได้บอกอยากจะทำให้ดีที่สุดเลยนะกับการเล่นเกมเนี่ยโอ้โหดูดิ โอ้นี่ทั้งโยกทั้งอะไรนะเนี่ย
แตกไปนู่น
นี่ตอนนี้เข้ามาที่บ้านเหรอใช่ไหมในรั้วบ้านแล้วนะบุกเข้ามาในรั้วบ้านแล้ว โอ้ยิงใหญ่ยิงใหญ่
ผมอยู่บนถังอะไรก็ไม่รู้
โอ้ยระวังระวัง
ผมยิงปืนแบบเลเซอร์เลย มันจะได้ตายไวๆ
นี่เพื่อนๆคนไหนสนใจลองมาเล่นได้นะนี่เกมโซนในโลตัสนะเนี่ย
ลงมาแล้ว
นี่เครื่องแบบนี้เลยนะนี่ มีไฟมีแสงสีเสียงหมุนได้อย่างเงี้ยนี่ movement แบบจัดเต็มมาครบ โอ้ยิงใหญ่ยิงใหญ่
นี่ลูกกระสุน
นี่1 นาทีสุดท้ายโอ้โหเกมนี้เล่นนานมากคุ้มมาก
โอ้ทุกคนเราใกล้จะได้เป็นนี่เลยเราใกล้ถึงพันแล้ว
โอ้ยจะ 1,000 คะแนนแล้ว อุ้ย 1,000 แล้ว 1,000 แล้วนี่ 1,000 แล้ว 1,000 แล้ว โอ้ยเกมวันนี้แต้มสูงเห็นไหมเริ่มฝีมือขึ้น
แกตายซะ
เอา 1,500 ถึงไหม 1,500 ฮะ
ถึงอ่ะ
1,500 ค่อยว่ากัน
บอส
โอ้บอสอ๋อนี่บอสมันคือไอตัวเนี่ย อะไรเหมือนข้าง
มันชื่อว่า Evil Spirit
อะไร Evil เหรอ Evil Black เหรอ Black Evil
อย่าตาย
โอ้นี่เลือดมันเป็นสีม่วง อุ้ยลูกสมุนออกมาอีกด้วย
ไม่ผมไม่ทำลูกสมุน
โอ้ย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 ตายแล้วตายแล้วโอ้ยโอ้เราตายก่อน อ๋อมันตายก่อนเหรอ เฮ้ยเราผ่านด่านนี่เวลาเหลือ โอ้ยเป็นไงนี่ total score 1,200ฮะเรียบร้อยเฮ้ย ได้ต่อโอ้ย
อันนี้ด่านยากขึ้นปะเนี่ย
ได้ต่อได้ต่อ
โอ้ยากขึ้น
อ๋อเวลาแต่เวลาต่อเนื่อง วันนี้มาผ่านอีกด่านหนึ่งโอ้โห อีกหน่อยนึงอีกหน่อยนึงเอาเร็วเร็วเร็วโอ้หมดเวลาเรียบร้อยจบเกมโอ้โห
สนุกมาก
สนุกสูงมากสูงมากเกมนี้โอ้โห เห็นบอกว่าสนุกนะแบบเพื่อนๆคนไหนสนใจลองมาเล่นได้นะครับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายโอ้โหเต้นอีกแล้วเต้นอีกแล้วโอ้ย
มินินฟินเฟอร์